สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม DarkHarpoon กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมารีวิว deck อะไรรุ่นดูก็ ไปรับชมกันเลยครับ deck ที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็น deck ของทางตัวซาซันด้านะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงซาซันด้าก่อนนะครับซาซันด้าเป็นการ์ดที่มีพลังชีวิตที่ 150 หน่วยและ 3G ในการโจมตีนะครับ มี damage ที่ 130 หน่วย และเมื่อโจมตีแล้วจะ dis จี้ทั้งหมดของ ตัวทางซาซันด้าออกจากการ์ดทั้งหมดนะครับ และมี skill ที่น่าสนใจมากเลยนั่นก็คือ 1 ครั้งต่อ turn นะครับ สามารถ นำ2จี้จากทาง Energy Zone ครับติดที่ตัวซาซันด้าได้นะครับผม แต่จะเสียเลือด 30 หน่วยนะครับ ซึ่ง skill นี้จะทำให้ตัวทางซาซันด้านั้น สามารถเล่นได้ทุก turn นะครับผมจากการติดจี้ แล้วใช้ skill และสามารถโจมตีได้รุนแรงในช่วงต้นเกมนะครับผม และ late game ก็สามารถใช้ความสามารถนี้ได้เหมือนกันนะครับ จึงเป็นตัวที่สามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามด้วย damage ที่ สูงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูการ์ดภายใน deck กันเลยครับ การ์ดใน deck ก็จะเป็นไปตามรูปนี้เลยนะครับ โดย วิธีการเล่น deck นี้คือ เราจะใช้ซาซันด้าเป็นตัวหลักนะครับ เราจะมีชิโอทางชิงลิงนะครับผม คอย เล่นใน turn แรกนะครับ โดยไม่ให้เขาใช้การ์ด item ทำให้เขาสามารถเล่นได้ยากขึ้นครับ จากการที่เขาใช้ทางโปเกบอลหรือ Rare Candy ไม่ได้นะครับผม แล้วเราก็จะ set up ตัวซาซันด้าไว้นะครับ แล้วใช้ damage ที่รุนแรงของซาซันด้าครับโจมตีกดดันเขาไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะมีเมกาโซติดไว้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ในการปั่นป่วนการ์ดบนมือของเขานะครับผม แล้วทางเลือดที่เยอะของทางตัวเมกาโซนั้น ก็สามารถช่วยในการแทงได้นะครับ ก็ deck นี้สามารถ สู้ได้กับทุก deck เลยนะครับผม เพราะว่ามีทาง damage ที่รุนแรง แล้วก็มีตัวป่วนการ์ดบนมืออย่างเมกาโซนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเล่นที่นี้กันเลยครับ มาครับเกมนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับ ส่งโมโนซีลงไปเลยครับ เจอกับอีบุยแล้วก็อาจาโม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าอีบุยจะเป็นอีบุยร่างไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราติด Rocky Helmet ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจบ turn ครับผม ลงอีบุยมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วจะมาเป็นตัวอะไรเอ่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรา EVO เป็นทางซาซันด้าเลยครับ จากนั้นใช้ Copycat ไปครับ รีการ์ดบนมือ โอเคครับ การ์ดไม่แย่ ถือว่าดีครับ ลงทางโมโนซีแล้วก็กล้าโซไว้นะ ไปเลยครับผม เก็บ Rocky Helmet บนมือไว้ก่อน เอาไว้ ให้เขากังวลเล่นนะครับว่าเป็นการ์ดอะไรกันแน่ ติดจี้แล้ว โจมตีไปเลยครับ เขาเอาอีบุยนะครับมาบล็อกอีกแล้วนะครับผม คิดว่าเขาพยายามปกป้องอาจาโมอย่างเต็มที่เลยนะครับ น่าจะรอเมกาบาชาโมพลิกเกมนะครับผม โอเคครับเมกาบาชาโมเข้ามาแล้ว ตัวทางซาซันด้าเรา ตอนนี้เลือดไม่สูงพอนะครับ ที่จะยื้อกับเมกาบาชาโมได้นะครับ ผมคิดว่า ถ้าเราติดจี้เขาคิดว่าไม่น่าจะมีเฟรมแพดบนมือนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดจี้ให้กับเมกาแอปโซครับ เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ดึงจี้จากซาซันด้ามานะครับ แล้วจบ turn ครับผม ก็จะยังไม่ตีเข้าไปครับ เพราะเขาต้องใช้2จี้ครับ ในการที่ติดให้กับเมกาบาชาโมตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้กับอีบุยถอยนะครับผม แต่ถ้าเขามีเฟรมแพดก็ทุกอย่างก็จบครับ มาครับ เขาเลือกต่อทำไมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราติด Rocky Helmet ครับ ให้กับ Mega Absol จากนั้น Copycat ไปครับ เพิ่มการ์ดบนมือ จริงๆ Rare Candy มันก็ดีแล้วครับ แต่นี้ตอนนี้ต้องการการ์ดนะครับผม ติดจี้ครับ ให้กับ Mega Absol ครับ แล้วก็ดึงจี้ครับ ด้วย skill ของ ซาซันด้าครับผม คือไม่ต้องเสียดายเลือดนะครับตอนนี้ เพราะว่า ยังไงเลือดเราก็สู้กับเมกาบาชาโมไม่ได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามี X Speed ขึ้นมานะครับ เดี๋ยว turn หน้าเราเอาโมโนซีขึ้นไปดูสถานการณ์ก่อนได้นะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะใช้ ตัวไหนนะครับผม หลังจากที่เราใช้ Professor Research ใน turn หน้าแล้วนะครับ โดนเก็บแต้มไปครับ เอาโมโนซีขึ้นไปครับ หวังว่าเราจะได้ทาง Rare Candy นะครับผม เพราะเรามีซาซันด้าบนมือแล้ว โอเคครับ Rare Candy ไม่มา จะต้องเสี่ยงหน่อยนะครับผม จะใช้ X Speed ครับ ดึงทางโมโนซีลงมานะครับผม เอา Mega Absol ครับ ขึ้นไปเลย โจมตีเลยนะครับ เดี๋ยวใช้ Mega Absol ครับ ยื้อเวลาครับ ผมจะเลือก เขามีสลัดด้วยนะครับ ผมจะเลือกทิ้งลิลลี่เขานะครับผม เพราะว่าถ้าเขาฮิวขึ้นมาอีก damage เราจะไม่พอนะครับ อาจจะเสี่ยงไปหน่อยครับที่ยังเหลือไซรัสบนมือของเขา แต่ต้องทำครับ เราจะโดนเขาโจมตีเข้ามานะครับผม ขอเหรียญครับ ใช้โปเกบอลครับผม แล้วเราก็จั่วการ์ดครับ แล้วการ์ดเราเหลือ2ใบแล้วนะครับ ได้ Rare Candy แน่นอนครับผม โห ชิงลิงอยู่ท้าย deck 2ใบนะครับ Rare Candy ครับ ส่งซาซันด้าลงมา ถอยครับผม เอาซาซันด้าขึ้น เอาซาซันด้าครับ โจมตีปิดเกมนี้กันครับ ก็ตาม concept deck เราครับผม ใช้ซาซันด้าเป็นตัวแบกครับ Mega Absol เป็น ตัวคอยเชื่อมเกมนะครับผม จนทำให้เราชนะเกมนี้ไปได้นะครับ จาก damage สุดแรงของทางซาซันด้านะครับ นะครับ เกมนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับ ส่งตัวชิงลิงไปนะครับผม เจอกับทางโมโนซีนะครับ น่าจะเป็น deck คล้ายๆกับทางเรานะครับ เราก็ใช้การ์ดทั้งหมดบนมือไปเลยครับ ใช้ Copycat ด้วยนะครับผม เพิ่มการ์ดบนมือนะฮะ แล้วการ์ดที่มีอยู่เมื่อกี้ก็ ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวติด Rocky Helmet ครับ ให้กับทาง Mega Absol แล้วกันครับ จากนั้นโจมตีครับ ด้วยตัวชิงลิง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เขาจะ move แบบไหนมานะครับ เขาใช้เป็น Copycat เพราะว่าการ์ดน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ลองเพิ่มมาเป็นโมโนซีตัวที่2นะครับผม ถ้าเราตีสวนเข้าไปชิงลิงเราไม่รอดแน่นอนครับ ตัวการ์ดกันครับ มีซาซันด้าก็ดีครับผม โอเคครับ ดวงเราไม่มีนะครับผม ผมจะติดจี้กับทาง เมกาแอปโซนะครับ แล้วก็ จบ turn ไปทางนี้แหละครับผม ดูซิว่าดวงเขาจะดีกว่าดวงเราหรือเปล่า ลองเพิ่มเป็นชิงลิงนะครับ คิดว่า เด็กเราน่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับกับฝ่ายตรงข้าม ก็มาวัดกันครับว่าใครจะได้ซาซันด้าก่อน เขาเอาชิงลิงครับมาตีปิดแต้มเรานะครับ แล้วก็กันให้เราอีโวเป็นซาซันด้าไม่ได้นะครับ หรือว่าเขาตัดสินใจ ฉลาดมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาเมกาแอปโซขึ้นไปครับ ทางเราก็จั่วการ์ดครับผม การ์ดเราจั่วไปจะหมด deck แล้วเหลือแค่4ใบนะครับ ซาซันด้ายังอยู่ในนั้น2ใบครับผม ดวงเรานี้สุดยอดจริงๆครับ โจมตีไปครับแล้ว เอา Copycat ครับออกจากมือเขา ถือว่าเอาออกดีนะครับเขามีซาซันด้าอยู่ เพราะว่าตอนนี้การ์ดบนมือเราเยอะมากนะครับ เราใช้งานยังไม่ได้นะครับผม ถ้าเขาใช้ Copycat เมื่อกี้เขา Evo เป็นซาซันด้าได้แน่นอนครับ ถ้าดวงเขาไม่แย่เหมือนเรานะฮะ เราลงชิงลิงเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วบนมือก็มีซาซันด้าอยู่ ดูซิว่าเขาจะเอาโมโนซีตีมาเลยหรือว่าจะถอยตัว จริงๆนะครับเขาเลือกเอาโมโนซีตีมานะครับผม ก็โดนสะท้อนไปครับ โอเคครับเราได้ซาซันด้าแล้วลงเลยครับผม ใช้ X Speed ครับ เขารอจะให้เราโจมตีนะครับผม ยัง ไม่ติดกับเขาหรอกครับ เอาซาซันด้ามาครับถ้าเสียซาซันด้าก็เสียแค่แต้มเดียวครับผมแต่ถ้าเสียไม่กล้าโตเราแพ้เลยนะครับ โจมตีได้ซาซันด้าครับ ถ้าเมื่อกี้เราโจมตีนะครับแล้วเขาจั่วได้ Rare Candy ขึ้นมาแล้วแพ้เลยนะครับ เนื่องจาก damage จะพอให้ซาซันด้ามาปิดตัวเมกาโซนะครับผม ก็เลยที่จะถอยเมกาโซหนีแล้วให้ซาซันด้าขึ้นมาตีแทนนะครับ แล้วฝั่งเขาก็ยอมแพ้ไปนะครับเพราะว่า น่าจั่วไม่ได้ทาง Rare Candy นะครับผม ก็เราชนะ deck ที่เหมือนกันได้ครับ มาครับเกมนี้เราได้เริ่มที่หลังครับผม ส่งโมโนซีลงไปเลยครับ เจอกับทางจิราชีนะครับผม น่าจะเป็น deck ของทางเมกาทิวทาริสนะครับผม ตัวเมกาทิวทาริส โจมตีค่อนข้างแรงนะครับ เราจึงต้องเริ่มเล่นให้ได้ก่อนตัวทางเมกาทิวทาริสนะครับ ส่งมาเป็นทิวโทกับอินดี้นะครับผม ตามด้วยยามิรามิ แล้วเราจั่วการ์ดก่อน โปเกบอลครับ ติดจี้ไว้นะครับ แล้ว โจมตีด้วยโมโนซีครับผม เกมนี้ต้องวัดกันว่าเขาจะได้เมกาทิวทาริสเร็วแค่ไหนนะครับ เพราะถ้าเขาได้เร็วมากนี่เราก็หยุดไม่อยู่ครับผม ครับเมกาทิวทาริสมาแล้ว เขาน่าจะเอาตัวชิราชี่มาแทง turn หนึ่งนะครับ แล้ว เริ่มโจมตีด้วยเมกาทิวทาริสนะครับผม เดี๋ยวเราจั่วการ์ดก่อนครับ ลงตัวชิงลิงไว้นะครับ คือผมยังจั่วไม่ได้ทางซาซันด้านะครับ ดังนั้นผมจะ อีโวซาซันด้าครับ ตัวหลังแทนนะครับผม เพราะว่า ตัวโมโนซีข้างหน้านี่ สามารถปิด damage ทางจิราชีได้นะครับ แล้ว ทางตัวของ เมกาทิวทาริสก็น่าจะตีปิดเลือดของทางโมโนซีได้แน่นอนครับ หนีไม่ได้ก็โจมตีปิดแต้มไปแล้วครับผม คือเราหนีไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะสู้ไปตรงๆครับ เขาเอาเมกาทิวทาริสขึ้นมาตามคาดครับผม แต่มาใส่เรานะครับ ลดการ์ดมือ แล้วเราก็เสียโมโนซีไปครับ ตามคาด เอาซาซันด้าขึ้นครับ โปเกบอลครับผม ได้เมกาแอปโซแล้วก็ คงพอมีลุ้นอยู่ครับ โจมตีไปเลยครับด้วยซาซันด้า ก็ทิ้ง damage ไว้เยอะอยู่นะครับ แล้วถ้า turn หน้าเขาเก็บซาซันด้าเราก็เอาเมกาแอปโซขึ้นไปตี คิดว่าน่าจะได้อยู่ครับเกมนี้ ใช้รีเชียนะครับ เพราะว่าเขาเสียการ์ด1ใบต้องการเพิ่ม damage นะครับผม แล้วได้ทิวโทมาครับ เขาเลือกเอาทิวโทขึ้นมานะครับผมแล้ว แต่ถ้าหลับนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าซาซันด้าเราหลับตามคาดของฝั่งเขานะครับ เดี๋ยวเราติดจี้ให้กับเมกาโซแล้วก็ ติดล็อกกี้ให้ใหม่ครับไว้กับซาซันด้า ผมจะไม่ใช้ skill นะครับ เพราะว่า มันจะเสียเลือดนะครับ ทอยเหรียญได้ ก้อยนะครับผม ถ้าเราจั่วได้ไซรัส turn หน้าน่าจะปิดเกมได้เลย แต่เราต้องเอาสถานะหลับออกให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ ลงเพิ่มมาเป็นเมกาทิวทลิสอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห มี2ตัว อันนี้แย่แล้วครับ โดน rest card ครับผม เป็นการเพิ่มการ์ดมือให้กับเรา ไม่ไรครับ การ์ดเราไม่ดีอยู่แล้ว ก็ ได้การ์ดมาเพิ่มก็ถือว่าดีครับ ก็ใส่ซาซันด้าไปครับ ส่งเมกาแอปโซลงไปครับ ไซรัสจะมาไหม เป็นล็อกกี้เฮลเมตครับผม ติดไว้ก่อนแล้วก็ Copycat ครับ โอเคครับ เราได้ไซรัสมาแล้ว ตัวเมกาแอปโซน่ายืน ถึกได้ turn หนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสลัด turn หน้าครับ โอ้โห เลือกทิ้งมาครับ เพราะถ้า มีมาอยู่บนมือนี่ งานเราจะเข้านะครับผม แล้วฝั่งเขาก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับ เพราะว่า น่าจะรู้ว่าเรามีไซรัสบนมือครับผม เพื่อที่จะดึงแล้วก็ปิดเกมนี้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว deck ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับการ์ดใบไหน หรือโปเกมอนตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ